BOOM Collagen Plus เราได้คัดสรรสารสกัดเกรดพรีเมียม ที่มีงานวิจัยทางคลินิก และได้รับรางวัลการันตีจากทั่วทุกมุมโลกมากถึง 36 ชนิด มารวบรวมไว้ใน BOOM Collagen Plus เพื่อส่งต่อคุณประโยชน์สำคัญของคอลลาเจนในรูปแบบไดเปปไทด์และไตรเปปไทด์ที่มีส่วนช่วยให้ผิวพรรณ ผมและเล็บของคุณ แข็งแรงและดูมีสุขภาพดี พร้อมด้วยสารสกัดที่มีวิตามินซีสูง และสารสกัดที่มีคุณสมบัติโดดเด่นในการเสริมสร้างภูมิคุ้มกันให้แข็งแรง สารสกัดจากผลกุหลาบป่า rosehip สารสกัดจาก acerola cherry สารสกัดจากเปลือกองุ่น resveratrol galacto-oligosaccharide พร้อมด้วย astaxanthin ที่เป็น super antioxidant ที่มีความสามารถในการต้านอนุมูลอิสระได้ดีกว่าวิตามินซีถึง 6,000 เท่า BOOM ได้นำเสนอสารอาหารเหล่านี้ในรูปแบบของผลิตภัณฑ์อาหารเสริมแบบผงชงดื่ม ที่ให้กลิ่นหอมละมุน เป็นเอกลักษณ์เฉพาะตัว พร้อมด้วยรสสัมผัสที่ยอดเยี่ยม หวานอมเปรี้ยวแบบผลไม้ธรรมชาติ BOOM Collagen Plus เพราะความแข็งแรงที่แท้จริงต้องออกมาจากข้างใน